นะฮะ สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะครับมาดูขั้นตอนการทำนะครับ หรือการปฏิบัติการเขียน ภาพฉาย นะครับ ภาพฉาย บันได2ขั้น ขนาด60นะครับ ขนาดยาว60ความสูง30นะแต่ละขั้น30นะครับ มาดูครั้งแรกนะครับ ให้นักเรียนขีด เส้นก่อนนะครับ อันนี้ครูใช้กระดาษนะถ้าใครอยู่ใกล้ๆโรงเรียนหรือ ไม่อยากไอ้เนี่ยก็มาเอาที่โรงเรียนนะครับ นะมารับกระดาษที่โรงเรียนได้ นะแต่ของใครอยู่บ้านไกลก็ ไม่ต้องมานะครับมันไกลก็อันตราย ก็ขีดเส้นล่างก่อน ขีดยาวไปก่อนนะครับ ยาวอะไรไม่รู้นะครับ ยาวขีดยาวให้ยาวไปก่อน ช่องตัวนี้ครูบอกแล้วว่าช่องละ10 มิลอยู่แล้วนะครับ ครูก็จะขีดตั้งไว้ก่อน แนวตั้ง แนวตั้ง ตั้งไว้ก่อนนะครับ ขีดให้ตั้งไว้ก่อน หลังจากนั้นครูบอกแล้วว่าความยาว ความยาวตัวนี้60 60ก็คือ60ก็คือ6เซนนะครับ60มิล วัดไปเลยครับ60ก็ของครูวัดไปแล้วนะครับ นะ ความสูงก็60นะครับ ความสูงตรงนี้60ความยาวก็60นะ เพราะฉะนั้น อันนี้ช่องละ10นะครับ ก็นับลงมาเลยนะครับ1 2 3 4นะ1 2 3 4 5 6 6 6ถึงตัวนี้นะครับ พอถึง6แล้วผมก็ขีด พอถึงแล้วก็ ขีดยาวไปก่อนนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ3เส้นนะ หลังจากนั้น วัดมาอีก6นะครับ1 2 3 4 5 6ขีดตัดลงมาเลยนะครับ ขีดยาวๆไว้ก่อน ขีดตัดมาก่อนนะครับ ได้ไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะในแบบมันก็บอกแล้วนะครับว่า สูงตัวนี้6ไอ้สูงตัวนี้30นะครับ นับขึ้นไปเลยครับ1 2 3แล้วก็ขีดกึ่งกลาง มันก็จะได้ภาพนี้นะครับ เส้นนี้ ขีดยาวไปเลยนะครับ ตอนนี้ได้ด้านหน้าแล้วนะครับด้านหน้า เหลือด้านข้าง ผมจะเว้นแค่ช่องเดียวนะครับ จะเว้นแค่ช่องเดียว โอ้โห ไม่ทัน ด้านล่าง ครูจะขีดไว้ก่อนนะครับ ช่องแรก เว้นช่องเดียวนะครับ คือช่องนี้ ขีดตัดลงมาเลยนะครับ หลังจากนั้น ที่ครูบอกก็คือ ใช้ไม้เซฟ45องศานะครับหรือให้ง่ายๆเราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับระหว่างช่องว่างตัวนี้ที่เราขีด มันจะมีมุมตัวนี้นะ ถ้าเราขีด เฉียงอย่างนี้นะครับ ตามมุม มันก็จะได้มุม45องศาพอดีนะครับ แล้วก็ขีดเฉียงมาเลยนะครับ เมื่อขีดไปแล้วตัวนี้ช่องตัวนี้นะความกว้างก็ ความกว้างของ บันไดตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับก็60เหมือนกันแล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ30 30นะครับได้60เราก็วัดจากตรงนี้มาเลยนะครับ เส้นที่เราขีดตัวนี้นะ6ช่องก็1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็ขีดให้มาตัดตรงนี้นะนักเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นจุดตัดมันคือตรงนี้ เสียง จุดตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านข้างแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งตามรูป แบ่งครึ่งตามรูปก็คือตัวนี้ เราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ1 2 3แล้วก็ ขีดตัดลงมา แล้วอันนี้ขีดล่างเบาๆนะครับ มาชนแค่ตรงนี้ แล้วเห็นไหมครับ เส้นนี้ ตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เส้นที่ตัดนะครับ เส้นที่ลากที่ลงมาตัดตรงนี้นะ เส้นนี้ที่ตัดตรงนี้นะครับ เราก็ขีดย้อนไปนะครับ เบาๆ ผมเป็นเส้นล่างนะ ไม่ใช่เส้นเต็มหนักนะครับ ถือว่าเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวครูจะลงเส้นหนักแล้วก็ เขียนลูกศรกำหนดขนาดให้ดู <coughs> นะครับครูอันนี้ครูจะใช้ ปากกาแทนนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เราจะมองไม่เห็นกันว่า ตรงไหนเป็นเส้นหนัก อันไหนเป็นเส้นบาง ส่วนนักเรียนก็ใช้ดินสอได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเส้นตีตารางให้เนาะ นะครับ เวลาเขียน แนวดิ่งให้ครบทุกเส้นก่อนนะครับ ถ้าเราเริ่มจากแนวดิ่ง เราก็เขียนให้มันครบ ทุกจุดก่อน อันนี้การมองภาพฉายมุมที่ 1นะครับ ใช่ดีว่า นี่นะครับ ลงผิดไปเส้นหนึ่งนะ นะครับ เส้นจะถึงตรงนี้นะครับ เส้นนี้ไม่ใช่นักเรียน เมื่อกี้คุณลงผิดไปเส้นหนึ่งนะครับ <coughs> นะเส้นแนวดิ่งให้ครบก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มา จะได้ง่ายนะครับ แล้วก็มาอีกเส้นหนึ่ง ต่อไปเป็นเส้นแนวนอนนะครับ แล้วก็ไล่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ด้านบนลงด้านล่าง ก็จะขีด นะครับ เป็นการเสร็จนะครับ สำหรับการเขียนนะครับที่สำคัญอย่าให้เส้นเลยอย่างนี้นะครับ ทุกทีที่เราถูกหักคะแนนก็คือเส้นเลย1 2อย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปคือการกำหนดขนาดคือ ขนาดเนี่ยตัวเนี้ยมันเท่ากันเรากำหนดตัวด้านล่างได้เลยนะครับ นะส่วนตัวนี้เราไม่ต้องไปกำหนดนะครับ เรากำหนดด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะตัวนี้ย้อนมาตรงนี้มันก็เหมือนกันนะครับ <coughs> กำหนดขนาดบอกไปแล้วนะครับ ถ้าเรากำหนด ก็ขีดเส้น นะครับ อันนี้ครูขีดไปแค่ ตรงนี้ขีดยาวนะครับ แล้ว กำหนดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ถึงตรงนี้ นี่ก็เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เหมือนกัน กำหนดก็ จากตรงนี้นะครับ เราก็เขียนจากตรงนี้ถึงตรงนี้ แล้ว ขีดนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้1 เซนนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดได้เลย อันนี้ก็เขียนตัวเลขได้เลยครับ60แล้วก็เขียนหัวลูกศรให้ถูกต้อง